ดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเหมือนเดิมในคลิปของการ manifest นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนการใช้เวทมนต์ที่ชื่อว่า I am ค่ะ I am อ่ะมันเป็นคำที่เป็นประโยคที่เราใช้ ถ้าเป็นเอ่อภาษาอังกฤษใช่ไหม ถ้าเป็นเราจะบอกว่า ฉันคือ อ่ะฉันเป็นเป็นอยู่คือสามสิ่งนี้นะคะ เป็น verb to be ที่ใช้ represent บอกว่าเป็นอยู่คือ อ่า ซึ่งคำว่า I am เนี่ยทำไมมันถึงมีพลังมากมายมหาศาลในการ manifest นะคะ เพราะว่าคำว่า I am เนี่ยมันเป็นการที่เราเนี่ยบอกสมองของเราหรือบอกจักรวาลนะคะ บอกจิตใต้สำนึก บอกจิตองค์รวมว่า ฉันคือสิ่งนี้ ฉันคือสิ่งนั้น ฉันคือ Natcha อ่ะ เหมือนเวลาเราบอกว่าฉันคือ Natcha ใช่ไหมคะ คือ feeling อ่ะ นอกจาก นอกจากความคิดแล้วเนี่ย เราจะต้องใส่ feeling เข้าไปด้วย เวลาเราพูดว่าฉันคือ Natcha เนี่ย feeling มัน strong มากเลยใช่ไหมคะ มัน strong มากถึงขั้นว่า เออ เรารู้สึกจริงๆว่าเราคือ Natcha เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถ embody นะคะ หรือว่าทำให้คำว่า I am ในสิ่งที่เรากำลังจะ manifest ความปรารถนาของเราเนี่ย ให้มัน strong เท่ากับบอกว่า I am ฉันเนี่ย คือสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะ manifest ขึ้นมาเป็น material ให้เราเห็นในโลกสามมิติของเราได้นะคะ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราจะมาบอกว่าเราจะต้องเข้าใจเรื่องหลาย ๆ เรื่องนะคะ ในการที่จะใช้มนตรานะคะ เราขอเรียกว่ามนตรา I am ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราจะขอเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า infinity ก่อน ทุกคนอ่ะจะต้องเข้าใจคำว่า infinity ก่อนนะคะ เพราะว่า infinity อ่ะมันคือจุดที่อยู่เหนือกาลเวลา มันไม่มีจุดเริ่มต้น แล้วก็มันก็ไม่มีจุดจุดสิ้นสุดด้วย มันคือสิ่งที่อยู่แบบเหนือคำว่าเวลาไปเลย คือเวลามันไม่มีจริงนะคะ เวลามันเป็น illusion หรือว่าสิ่งที่มนุษย์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นมาตรวัด แต่ในทางจักรวาลแล้วเนี่ยมันไม่มีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยคอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคตใช่ไหม เพราะว่าเวลาเนี่ยมัน eternal เออ ขออภัยค่ะ infinity เนี่ยมัน eternal แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่า multi dimension คือตอนนี้เราอาจจะอยู่เอ่อ third dimension ใช่ไหม แต่เราอะสามารถ ถ้าเราสามารถขึ้นไปอยู่ fourth dimension หรือว่ามิติที่สี่ใช่ไหมคะ เราก็อยู่เหนือกาลเวลาแล้ว เพราะมิติที่สี่เนี่ยมันคือมิติของเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราอยู่ multi dimension เนี่ย คือมันก็จะไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถ take ออกไปได้จากคำว่า infinity ค่ะ คือถ้าเราอยู่ multi dimension ใช่ไหม มันจะไม่มีสิ่งไหนที่สามารถ take away หรือว่า add เข้ามาได้ เพราะฉะนั้นอ่ะมันแปลว่าเราอ่ะมีทุกอย่างอยู่แล้ว คือเข้าใจไหมคะว่า คือคำว่า multi dimension เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยเป็นหลายมิติ หลายมิติในคนคน ซึ่งทฤษฎีของ Infinity นะคะ มันก็เหมือนกับถ้าให้เรายกตัวอย่างง่ายๆนะ มันก็เหมือนกับเราทุกคนนะคะ ขึ้นรถคนละคันใช่ไหม แล้วมันก็มีถนนเป็นพันๆหมื่นๆแสนๆสายอะทุกคน ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ แล้วทุกคนเนี่ยก็เลือกทางเดินของตัวเอง คือเลือกที่จะขับรถอะค่ะ ปกติถนนนะที่เราเห็นมันก็จะมีแค่อะอย่างมากก็ สี่ห้า เลนใช่ไหม แต่เราลองคิดว่าถ้ามันมีประมาณล้านล้านเลนอะ แล้วก็แต่ละล้านเลนก็มีทางแยกเลี้ยวไปเลี้ยวมาอีก แล้วทุกคนนะคะก็ขึ้นรถคนละคัน แล้วก็เออเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามถนนนั้นอะจนกว่าเราจะไปถึงเป้าหมาย สิ่งเนี้ยมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า Infinity นะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะสัมผัสประสบการณ์ที่แตกต่างกัน บางคนก็อาจจะเจอปลายทางที่ตัวเองชอบ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอปลายทางที่ตัวเองชอบ ซึ่งสิ่งนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเนี่ยเปิด จี พี เอส ให้มันก็คือ Mind ถ้าเราเปิด จี พี เอส ถูกอะมันก็จะไปในที่ที่แบบโอเคถูกต้อง เพราะว่า manifestation นะคะ มันคือเกมของ mental ทั้งหมดเลย มันไม่ใช่เกมของ physical physical เนี่ยมันเป็นแค่สิ่งที่ mind เราอะเป็นคนชี้ทางว่าเออจะต้องทำนั่นทำนี่ทำโน่น ซึ่ง physical อะค่ะ มันคือโลกที่เป็นโลกของผล ไม่ใช่โลกของเหตุ แต่เหตุอะมันคือ mind เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราขับรถไปเนี่ย การที่เราเจอทางแยกแต่ละครั้ง หรือว่าเลี้ยวแต่ละครั้ง หรือแม้กระทั่งการที่เราเลือกเส้นทางอะ มันขึ้นอยู่กับ mind ทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่า universe is entirely mental จักรวาลเนี่ยเป็น mental ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเรื่องของ infinity อะค่ะ หรือว่าจักรวาลคู่ขนาน หรือว่า multiverse เนี่ย มันมีอยู่จริง เพราะว่าทุกคนจะต้องรู้ว่าทุกวินาทีของเราอะ มันคือการที่เรากำลังขับรถอยู่บนถนน แล้วทุกทุกจุดอะค่ะ ก็มีทางแยกที่มันจะทำให้เราเนี่ยแยกไปในจุดต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าทำไมหลายๆคนถึงบอกว่าให้เราเนี่ยมีสติอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าปัจจุบันขณะนี้แหละค่ะที่มันสามารถที่จะสร้างอนาคตสร้างการ manifest ของเราเนี่ยให้มัน materialize ในโลกสามมิติของเราได้ โอเค หลังจากทุกคนเนี่ยเข้าใจโลก Infinity แล้วนะคะ Infinity เนี่ยอยู่เหนือกาลเวลา อยู่มันเป็น eternal แล้วเราเนี่ยกำลังนั่งอยู่บนรถที่เราเป็นคนคุมพวงมาลัยแล้วก็ขับไปเอง ซึ่งเวลาเราขับไปเนี่ยมันก็จะมีถนนเป็นพันๆสายเนี่ยมาพันกันเกี่ยวกัน เราจะเลี้ยวไปทางไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ mind หรือ จี พี เอส ของเราที่ควบคุมว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังไปในทางการ manifestation ของเราหรือเปล่านะคะ โอเค แล้วเราก็จะไปคุยในบทถัดไปกันเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาในหัวข้อของ The Eye of I ค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องการใช้มนตรา I am ใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะมาบอกว่าเราก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราทุกคนเนี่ยถูกโยนมาจากสิ่งเดียวกันที่เรียกว่า creator หรือหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกว่า God พระเจ้า หรือว่าจักรวาลก็ได้ เพราะว่าชื่อเนี่ยมันไม่สำคัญนะคะ ชื่อเนี่ยมันไม่แค่คำเรียก แต่เราจะต้องรู้ความหมายของมันว่ามันแปลว่าอะไร ก็คือผู้สร้างนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราเนี่ยมี viewpoint ของคำว่า I am ที่แตกต่างกันเนี่ย มันก็เป็น part หนึ่งของโลกของ infinity เราเนี่ยมี I am ทุกอย่างนะคะ เรามีทั้ง I am ที่เราเป็นเด็ก I am ที่เรารวย I am ที่เราจน I am ที่เรากำลังกำลังเป็นนักศึกษา I am ที่เรากำลังเป็นนักกีฬา I am ที่เรากำลังเป็นผู้ชาย I am ที่เรากำลังเป็นผู้หญิง ทุกอย่างค่ะ นึกถึง อ่า เอาอย่างนี้ก็ได้ ลองทุกคนลองนึกถึงหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่ Wanda เขาใช้ เขาใช้มนต์ เขาเรียกว่ามนต์สิงฝันนะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถไป multi dimension ได้จนเขาไปมีลูก เออ เขาไป เขาไปแบบมีลูกอยู่ที่ เออ โลกหนึ่ง ซึ่งเขาก็จะฝันใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเขาฝันเขาก็จะย้ายร่างไปอยู่อีกร่างหนึ่ง เราก็เหมือนกันค่ะ เราสามารถ เราสามารถใช้มนต์สิงฝันได้ ทุกคนมีมนต์สิงฝัน แล้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกับวันด้านะคะ ซึ่งเราจะมาอธิบายให้ฟังว่า I am viewpoint เนี่ยมันบอกว่า คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ย separate หรือว่าแยกออกเป็น I am this I am that I am those ใช่ไหมคะ คือมันอยู่ที่ limitation ที่เราให้กับตัวเองว่า limit ของเราเนี่ย คือ limit ของสมองเราอะค่ะ มันจะบอกว่าตัวเองอะมัน limit แค่ไหน ทั้งที่ความจริงแล้วเราอยู่ในโลกของ multi dimension หรือว่า infinity คือเราไม่มี limit แต่ว่าการที่เราเนี่ยไปพูดคำว่า I am เนี่ย มันเป็นการสร้าง limit ให้กับตัวเองว่า โอเค ฉัน สมมติเราบอก I am rich ใช่ไหมคะ ก็คือเราไปสร้าง limit ว่าเรารวย ถ้าเราบอก I am poor เราไปสร้าง limit ว่าเราจน อันนี้คือ limit ที่เราสร้าง ซึ่งเราจะสร้าง limit อะไรก็ขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะ คือมันเป็นแค่การปัก จี พี เอส ซึ่ง จี พี เอส บางครั้งอะเราก็ปักแบบไม่รู้ตัว เราก็ปักตามสมองที่ familiar กับสมมุติเราเกิดมาใช่ไหมคะ เราเจอคนสอนว่าเออเราจน เราเกิดมาคนสอนว่าเราเป็นคนโง่ เราไม่มีความสามารถ เราก็ปัก จี พี เอส ตามคำพูดของคนอื่น เพราะฉะนั้นพอเราโตขึ้นมาแล้วเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะ control reality ของเราแล้วเนี่ย เราก็จะต้องปัก จี พี เอส ให้ถูกต้อง โดยใช้คำว่า I am ให้ถูกต้อง แม้ว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ feel มันตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็รู้ว่าเราต้อง fake ก่อนตอนแรก เพราะว่าขณะที่เราพูดอะค่ะ เราจะต้องค่อยๆ embody หรือว่ารวมร่างให้เราเนี่ยกลายเป็นบุคคลนั้น เพราะว่าการที่เราพูดออกมาบางทีสมองเรามันก็ยังไม่เชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราพูดเยอะๆเนี่ย หน้าที่ของสมองอะค่ะ มันคือการหาหลักฐานมา support เพราะฉะนั้นอะถ้าเราบอก I am rich ใช่ไหมคะ สมองมันก็จะเริ่มหาหลักฐานมา support แต่เราเนี่ยก็จะต้องช่วยมันด้วยโดยการที่ต่อให้เราเห็นความจนความเล้นแค้นขนาดไหนเนี่ย มันไม่ใช่โลกของเรา เราก็ต้องบอกสมองว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นแค่โลกของ illusion มันไม่ใช่โลกของ reality ที่เรากำลังอาศัยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าทำไมคนที่สามารถ control your mind ได้เนี่ย มันก็จะเป็น master in everything เพราะว่าเขารู้ค่ะว่า mind เนี่ยเป็นคน shape reality mind เนี่ยเป็นคนสร้างความเป็นจริง ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องยอมรับก่อนว่าเราอะเป็นคนควบคุมชีวิตเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ยังแบบโทษสิ่งภายนอก แล้วก็ยังไม่เข้าใจจุดเนี้ย เราก็จะไปไม่ถึงไหน เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนนะคะเกิดมาเท่ากันหมด ทุกคนเนี่ยมีจิต จิตเดียวกันแค่สั่นสะเทือน different vibration อย่างที่เราเคยบอก เพราะฉะนั้นอะเราจะต้องเออเข้าใจแล้วก็ยอมรับก่อนว่าเราเนี่ยคือคนที่รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับชีวิตเรา แล้วหลังจากเนี้ยเราก็จะมีแรงฮึดในการ shape สร้างสรรค์ reality ของเราโดยใช้กฎที่เราบอกคือกฎของ infinity ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องที่มาแชร์จากหนังสือที่เราไปอ่านมา ซึ่งเป็นหนังสือที่ชื่อว่า Parallel Uni- Parallel Universe of Selves นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเราเนี่ย exist in two state ค่ะ ก็คือเราเนี่ยมีอยู่หรือว่าดำรงอยู่ในสอง state ก็คือ state แรกเนี่ยก็คือ as identity คือสิ่งที่ ego ของเราเนี่ยสร้างเปลือกขึ้นมา เช่นเราบอกว่าเราเป็นผู้หญิง เราเป็น เราเป็น Natcha เราเป็นผู้หญิง เราเป็นอะไรก็ได้ ซึ่งสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า identity นะคะ หรือว่าอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาว่าเราเป็นอะไร อ่ะ เราอาจจะบอกว่าเราผมยาว อะไรเป็นต้นนะคะ ซึ่งอีก อีก state หนึ่งที่เราอยู่เนี่ยคือ state ที่เรียกว่า an individual soul หรือว่าสิ่งที่เรียกว่า I am ซึ่งคำว่า I am เนี่ยมันเป็นคำที่ สมมติว่าเราบอก I am I am me อย่างเงี้ย คือเราไม่จำเป็นต้อง describe ให้คนอื่นเข้าใจก็ได้ เพราะว่าการที่เราอะไปอธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่าอะไรคือ I am เนี่ย มันเป็นแค่การที่เราเนี่ยสร้างการยอมรับจากคนอื่นนะคะ คือ I am ที่เราหมายถึงเนี่ย คือ I am as whole I am everything infinity ฉันคือทุกอย่างและ infinite self infinite เนี่ยก็คือแปลว่าไม่มีลิมิต เหมือนกับ endless อะค่ะ เพราะว่าจักรวาลนี้คือ endless ใช่ไหม I am endless เพราะว่าเราเนี่ยคือ individual soul ค่ะ เราคือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเนี่ยมันไม่มีลิมิต อ่า ซึ่ง everything นะคะ is one everything is one แล้วก็ you are the one เหมือนกัน ซ ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นการบอกว่า คืออย่างที่เราบอกว่าไม่มีอะไรที่สามารถเพิ่มและลดไปได้จากจักรวาล และเราเนี่ยคือทุกอย่างอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราใช้มนตรา I am อะมันคือการที่เราบอกว่าเราเรามีสองเรามีสองการมองโลกนะ ถ้าเป็นการมองทางโลกเนี่ย เราจะเป็น an identity ก็คือเราจะมีอัตลักษณ์ เช่นเราบอกเราเป็นผู้หญิง แต่ที่จริงจิตเราอะเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เป็นกระเทย เป็นอะไรก็ได้ เป็นได้ทุกอย่าง โดยที่ไม่จำกัดค่ะ เพราะว่าจิตมันเป็น individual แล้วก็จิตมันคือ all เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ความลับนี้แล้วนะคะ เราก็แค่ separate ว่า เอ้ย ตอนนี้ร่างเราอะกำลังอยู่ตรงนี้ แต่จิตเราเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งจิตเราเนี่ยเวลามันเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถ imagination ได้ พอเรา imagination ได้เนี่ย เรา tune vibration ได้ เพราะ vibration เนี่ยคือภาษาของจักรวาล พอเรา tune vibration ได้เนี่ย เราก็ form สิ่งนั้นเนี่ยขึ้นมาในโลกสามมิติค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้นะคะเอาไปใช้ I am all I am whole I am infinity แล้วก็ infinity เนี่ยมันอยู่เหนือกาลเวลาค่ะ